สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะค่ะคลิปนี้เนาะก็จะพามาทำโจทย์เกี่ยวกับอายุเนาะโดยใช้สูตรลัดนะคะ ใช้วิธีนะคะ ซึ่งเป็นวิธีที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถทำได้เลยนะ สามารถนำไปใช้กับทุกสูตรที่เกี่ยวกับอายุได้นะคะแล้วมันจะทำให้โจทย์แนวเนี้ยมันดูง่ายยิ่งขึ้นเนาะ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์กันนะคะ โจทย์เขาบอกว่าออยอายุมากกว่า A 2 ปีนะคะ A อายุเป็น 3 เท่าของออมอีก 20 ปี ออมอายุ 35 ปี ปัจจุบันออยอายุเท่าไรนะคะ ก็เทคนิคของเราเนาะจะมี 4 ขั้นตอนด้วยกันเนาะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือสร้างตารางเป็นกาลเวลา ขั้นตอนที่ 2 ให้ดูตัวละครนะคะ ขั้นตอนที่ 3 ให้วิเคราะห์สมการ แล้วก็ขั้นตอนที่ 4 ก็คือแก้สมการ เรามาดูขั้นตอนที่ 1 นะคะ สร้างตารางตามกาลเวลา เราก็ดูเนาะว่าในโจทย์เนี่ยเขาบอกเวลาอะไรบ้างเนาะเขาบอกว่าออยอายุมากกว่า A 2 ปี A อายุเป็น 3 เท่าของออมอีก 20 ปีนะคะ ใช้คำว่าอีกก็แปลว่าอนาคตถูกไหม อันนี้โจทย์บอกถึงอนาคตเนาะนะคะ เพราะฉะนั้น เราก็ทำตารางเลยปัจจุบัน กับอนาคตใช่ไหมเขาถามถึงปัจจุบันใช่ไหมคะ แล้วก็มีบอกอนาคตเนาะแต่อดีตไม่ได้กล่าวถึงเนาะเราก็ไม่ต้องเขียนช่องอดีตนะคะ เราก็ทำเป็นตารางเลยนะคะ แบบนี้ก็เป็นตารางปัจจุบัน ตารางอนาคต นะคะ แบบนี้เนาะแต่ถ้าสมมุติว่าโจทย์เขาบอกว่าเมื่อ 20 ปีที่แล้ว เมื่อ 2 ปีที่แล้วนะคะ ที่มันเป็นคำบ่งบอกถึงอดีต ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยสร้างตารางอดีตด้วยเนาะ ขั้นแรกคือสร้างตารางใช่ไหม ขั้นที่ 2 คืออะไรคะ ดูตัวละครมาดูซิว่าโจทย์ข้อนี้มีตัวละครกี่ตัวนะ ตัวที่ 1 คือออยถูกไหม ตัวที่ 2 คือ A เนาะ อันนี้ก็ A ตัวเดียวกันนะคะ แล้วก็ออม เราจะเห็นว่าโจทย์ข้อนี้มี 3 ตัวละครคือออย A ออมนะคะ เราก็เอาตัวละครเนี่ยมาใส่ในตารางช่องด้านหน้าสุดนะ ช่องด้านหน้าจะเป็นตารางตัวละคร แบบนี้ออย A แล้วก็ออม แบบนี้นะ คราวนี้พอเราใส่ตัวละครเสร็จปุ๊บทำอะไรต่อคะ ขั้นที่2คือขั้นที่ 3 คือวิเคราะห์สมการ ขั้นนี้จะยากนิดนึงเนาะต้องค่อยๆอ่านโจทย์แล้วค่อยๆวิเคราะห์นะคะ เรามาวิเคราะห์กันนะเขาบอกว่าออยอายุมากกว่า A 2 ปีนะคะ ก็แปลว่าถ้าแปลว่า A นะคะ A อายุเท่าไหร่ อายุออยก็คือบวก 2 ไปถูกไหม A อายุเป็น 3 เท่าของออมนะคะ อีก 20 ปีข้างหน้าออมอายุ 35 ปี ออยจะอายุเท่าไหร่นะโจทย์เราจะเห็นว่าอายุออยเนี่ยมากกว่า A 2 ปีใช่ไหม ใช่ไหม A อายุเป็น 3 เท่าของออมนะA เนี่ยก็หาได้จาก 3 เท่าของออม แต่คนเนี้ยออมเนี่ยไม่ได้บอกว่าอายุเท่าไหร่เนาะ เพราะฉะนั้นเราจะให้ออมมีอายุเป็น x อ่ะ เราเริ่มต้นจากออม ทำไมเราถึงให้ตัวแปรเป็น x กับออม ทำไมเราไม่ให้ออยไม่ให้ A ล่ะ เพราะว่าออยเนี่ยโจทย์เขาบอกไงว่าอายุมากกว่า A 2 ปี ถูกไหมโจทย์เขาบอกมาเลยเนาะ ส่วน A อายุเป็น 3 เท่าของออม อันนี้เขาก็บอกมา แต่ว่าออมเนี่ย เขาแค่บอกว่าอีก 20 ปีข้างหน้าใช่ไหม ซึ่งมันยาวไปเราก็จะให้สมการออมเนี่ยเป็น x นะคะ หรือว่าใครจะให้สมการอื่นเป็น x ก็ได้เนาะ ลองวิเคราะห์กันดูว่าแบบไหนมันจะง่ายกว่ากันนะ อ่ะ แต่อันเนี้ยเราจะให้ออมสมการออมเป็น x เนาะ A อายุเป็น 3 เท่าของออม เพราะฉะนั้นถ้าออมอายุออมเป็น x ถูกไหมคะ อ่ะ A อายุเป็น 3 เท่าของออม ก็แปลว่าอายุของ A เนี่ยก็คือ 3 คูณ x ถูกไหมคือ 3 คูณ x ถูกไหมคะ เพราะว่า A อายุเป็น 3 เท่าของออม นะ แล้วก็ออยอายุมากกว่า A 2 ปีนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาอายุของ A เนี่ย ออยอายุมากกว่า A ถูกไหมต้องเอาอายุของ A บวก2นะคะ บวก2เพราะว่าอายุมากกว่า A 2 ปีอ่ะเราก็จะเขียนสมการได้แบบนี้นะ แล้วคราวนี้เรามาวิเคราะห์โจทย์ต่อกับคำว่าอีก 20 ปีนะคะ อ่ะอีก 20 ปีหมายความว่าอะไรคะ อีก 20 ปีก็คือเป็นอนาคตใช่ไหม ก็ให้เราบวกอีก 20 เนาะ บวก 20 อนาคตตรงนี้ก็จะอายุของออยก็จะเป็น 3x บวก2บวก20 ถูกไหมคะ อันนี้ก็เป็น 3x บวก 20 อันนี้ก็เป็น x บวก 20 แบบนี้ค่ะ เพราะว่าอนาคตมันบอกว่าอีก 20 ปีใช่ไหม เราก็ต้องบวกของปีอนาคตไปอ่ะ คราวนี้เขาบอกว่าออมเนี่ยอายุ 35 ปี ถูกไหม ออมอายุ 35 ปีอ่ะ เรามาดูอายุของออม กัน ออม คือ x บวก 20 อีก 20 ปี ออมอายุ 35 ปี ถูกไหม เราก็อันนี้คืออายุของออม ถูกไหมคะ ออมอายุ x บวก 20 เท่ากับ 35 ปี แบบนี้ ถูกไหม อ่ะ เราก็แก้สมการเลยนะคะ หา x หาอายุของออม พอเรารู้อายุของออม เราก็เอา x เนี่ยไปแทนค่าในอายุของออยนะคะ แค่นี้เราก็จะรู้อายุของออยแล้ว ถูกไหมคะ อ่ะ เรามาแก้สมการกันเนาะ ก็อันนี้บวกอยู่ใช่ไหม ย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งก็กลายเป็นลบนะคะ ก็เป็น x เท่ากับ 35 ลบ 20 เป็นเท่าไหร่คะ 15 ถูกไหม เพราะฉะนั้นออมอายุเท่าไหร่คะ 15เรารู้ x ละว่า x คือ 15 ถูกไหม เราก็เอา 15 เนี่ยไปแทนค่าตรง x ตรงนี้ ถูกไหมคะ ตรงไอเขาถามว่าปัจจุบันออยอายุเท่าไหร่ ก็ให้เราดูอายุออยตรงปัจจุบันนะคะ เอา 15 ไปคูณกับ 3 แล้วก็บวก 2 นะ 5 คูณ 3 เป็นเท่าไหร่คะ เป็น 45 45 บวก 2 เป็น 45 46 47 ถูกไหม เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือออยอายุเท่าไหร่คะ 47 ปีนะคะ 47 ปีอ่ะ เป็นไงคะ การวิเคราะห์โจทย์อายุไม่ยากใช่ไหม มันจะยากไอ้ตรงข้อ 3อะค่ะ ก็คือวิเคราะห์สมการเนาะ ถ้าเราวิเคราะห์สมการผิดเนี่ย โจทย์มันก็จะผิดเลย ส่วนในเรื่องของการแก้สมการ ก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะมีพื้นฐานอยู่แล้วเนาะ ถ้าใครยังแก้สมการไม่เก่งนะคะ สามารถไปดูคลิปย้อนหลังเกี่ยวกับการแก้สมการได้เนาะ เคยทำคลิปสอนอยู่นะคะ โอเคค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิปค่ะ บ๊ายบาย